ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้เจริญในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระธรรมจักร ธีระวังโส ในนาม ประธาน กรรมการบริหาร สถานปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนาอำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ได้ มีโอกาสรับ ฉันทานุมัติจากคณะกรรมการ หรือทางท่านพระเดชพระคุณพระอาจารย์สุวัฒน์สุวัฒโน ในฐานะท่านเป็นประธาน อำนวยการ บริหารสถานปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนา ได้ ให้นโยบาย ธรรม ในการ ส่งเสริมงานทางพระพุทธศาสนา ไว้สองยุทธศาสตร์ คือหนึ่งเรื่องของการ ส่งเสริมงานพุทธศาสนาทุกๆด้าน คือรอบด้าน สองงานส่งเสริมเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียง ดังนั้น ตัวอาตมานั้นก็เป็น หนึ่งในจำนวน พุทธบริษัทสี่ ที่ได้เข้ามา เรียนรู้ในเรื่องของ หลักธรรมะ เปิดโลกกรรมดาน นะซึ่งมีแนวทางปฏิบัติ ในลักษณะของอานาปานสติ นะขับเคลื่อนลมปราณนะคือตั้งใจหายใจไม่ใช่หายใจธรรมดา แต่เป็นการขับเคลื่อนลมปราณเพื่อรักษาสุขภาพ นะฟังแล้วก็น่าสนใจ นะ ขับเคลื่อนยังไงเพื่อรักษาสุขภาพหนึ่งทำให้สุขภาพดี นะหายจากโรค โดยเฉียบพลัน นะ อันนี้ ข้อหนึ่งข้อสอง ทำให้ สุขภาพนั้นดีแล้วก็หายจากโรคภัยนั้น ในระดับกลาง คือระดับเมื่อเจริญอานาปานสติไปอยู่ในระดับของ การเจริญสมาธิแบบขั้น ที่สามารถ ทำให้ สุขภาพหรือ การกำหนด อารมณ์ปราณนั้นอยู่ในได้ระดับหนึ่งแล้วสามารถแยกรูปแยกนามทำให้การรักษาโรคนั้นหายได้ในระดับปานกลางคือสมาธิ บำบัดโรคนั่นเองสมาธิเป็นตัวตั้ง อันดับสามคือสามารถบำบัดโรคให้หาย โดยนิรันดร คือเราสามารถ บรรลุธรรมได้นั่นเอง อันนี้คือแนวทางของครูบาอาจารย์ซึ่งเจริญตามทางสายเอก นะ ตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในเรื่องของอริยสัจ แล้วก็ อริยมรรคซึ่งเป็นหนทางแห่งการหลุดพ้นนั่นเองนะ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดที่อยากจะบอกกล่าวแล้วก็ขอเจริญพรมายังญาติโยมว่า ปัญหาบ้านเมืองนั้นทุกวันนี้ ญาติโยมทุกระดับชั้นจะ มั่งมี หรือยากจน อยู่ในสภาพเช่นไรนั้นทุกคนจะหนีความเจ็บป่วยไม่ได้ ดังนั้น ธรรมะลมหายใจ หลักอานาปานสติของหลวงพ่อดีเนี่ย จะแก้ไขเรื่องของสุขภาพ จิตสุขภาพกายของเราให้เป็นคนที่มีสุขภาพดีมีจิตใจดีนะสร้างครอบครัวให้อบอุ่น นะสร้างสังคมให้น่าอยู่เนี่ยสร้างประเทศชาติ นะให้มีความมั่งคั่ง ก็ต้องเริ่มจากตัวของเราเอง โดยการไม่ต้องไปพึ่งยา นะไม่ไปพึ่งหมอ โดยการพึ่งตนเองลักษณะธรรมชาติเพื่อธรรมชาติก็คือลมเรานี่แหละครับลมปราณนี่แหละ วิธีการ นะหนึ่ง เมื่อเข้ามาที่สถานปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนาแห่งนี้แล้ว ก็จะได้รับการ ต้อนรับแล้วก็ปฐมนิเทศวิธีการ นะ คือปฐมนิเทศเพื่อให้ นักปฏิบัติทั้งหลายหรือผู้ที่ป่วย นะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นะ โรคความดันโรค เบาหวานความดันสูงความดันต่ำเบาหวานหรือว่าโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด โรควิงเวียนศีรษะโรคปวดตามข้อโรคเส้นโรคเอ็นอันนี้เป็นต้นตับไตไส้พุงโรคมะเร็งได้หมดได้หมด มันได้อย่างไรมันก็เกี่ยวกับลมนี่แหละจะอธิบายในขั้นต่อไป นะมาปฐมนิเทศแล้วเกิดความศรัทธานะเกิดความศรัทธา เมื่อเกิดความศรัทธาแล้วก็อยากจะ ลองปฏิบัติ นะ เมื่อ เมื่อฟังแนวทางหรือวิธีการหลักการปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติในลักษณะตามที่มีครูบาอาจารย์แนะนำ นะ แล้วก็มีเพื่อนผู้ปฏิบัติก่อนอยู่หน้าแล้วนะก็จะเป็น ตัวอย่างเช่นเดียวกัน เป็นเพื่อนญาติธรรม วิธีปฏิบัติก็คือ กำหนดลม ปกติคือหายใจเข้าออกรู้หายใจออกรู้ นะโดยทำให้ แรงขึ้นถี่ขึ้น เรื่อยๆแรงขึ้นถี่ขึ้นแล้วก็แรงขึ้น นะ ในลักษณะว่า จิตของเรานั้นจะจับอยู่ที่ลมที่ปลายจมูกนะ ในลักษณะของอานาปานสติ นะให้รู้ตัวทุกขณะ นะ เหมือนหลัก ปฏิบัติอื่นทั่วไปเช่นเดียวกัน นะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือการเดินลมก็คือการหายใจแบบตั้งใจคือหายใจแบบแรงขึ้นเร็วขึ้นถี่ขึ้นแล้วก็ผ่อน ผ่อนลงในลักษณะช้าลง นะช้าลงแล้วก็แรงขึ้นถี่ขึ้นสลับกันไปสลับกันมานะ ดูว่า ร่างกายเรานั้นจะเกิดความมึนชาที่แขนที่ขาที่หน้าที่หัวอาจจะเมาไปในช่วงแรกอาจจะมึนเมา เพราะว่าอะไรเพราะว่าการดีท็อกลมนะ การดีท็อกลมนะพูดง่ายๆนะ ดีท็อกลมให้ลมเข้าไปในในร่างกายเรา มันมันมันยังไม่ เพื่อลมยังไม่ยังชกไม่ไม่สะดวก ก็จะทำให้เรา วิงเวียนศีรษะ หรือว่ามึนชาตามแขนตามขาตามหน้าคัน ยุบยับยุบยับตามหน้าเนี่ยอันนั้นบ่งบอกว่าลมกำลังทำหน้าที่อยู่นะ เมื่อเราทะลวงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอาการปวดหัวเวียนหัวก็หายไปเมื่อหายไปนั่นหมายถึงว่าลมเริ่มทะลวงได้แล้ว นะทีนี้ก็จะเป็นการรักษาคือลมจะเข้าไปผ่าตัดในเรื่องความผิดปกติใน ในข้อในตับในไตในในตรงที่ที่ที่มันเป็นปัญหา นะความเจ็บปวดอะไรต่างๆที่มันเกิดเป็นโรค ภายในนะ ไอตัวนี้มันแก้ยังไงตัวลมก็คือในลักษณะว่าเราเมื่อดีท็อกทะลวงลมเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้อากาศในร่างกายเราเนี่ยในเซลล์หนังในข้อในตับในไตมันเคลื่อนที่เมื่อมันเคลื่อนที่แล้วมันก็เป็นลมแล้วก็จะผลักคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ผลักออกมาออกซิเจนเข้าไปคาร์บอนออกมาออกซิเจนเข้าไปคาร์บอน ก็ทำให้เซลล์ต่างๆ หรือความบกพร่องต่างๆในร่างกายนั้น นะในเส้นเลือดเลือดเอ็นก็ดี นะก็จะฟื้นมีชีวิตเป็นปกติขึ้นเซลล์ก็จะสามารถ สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมานะ โรคภัยต่างๆมันก็จะค่อยๆหายไปหายไป แต่หลักนี้ต้องทำอยู่เนืองๆเรื่อยๆต้องพิสูจน์ด้วยตนเอง นะซึ่งอาตมานั้นหนึ่งก็เป็นโรค หัวใจตีบ สองเป็นโรคเกี่ยวกับเส้นเอ็นนะค่อนข้างจะเป็นอัมพฤกษ์นะ สามเกี่ยวกับโรคเกาต์คือเลือดเลือดเรามันมันมัน มันไม่สะอาด นะเลือดเหมือนเลือดหนืดนะมันไม่สะอาดทีนี้ทำให้เราปวดเมื่อยปวดขั้นเนื้อขั้นตัว การดีท็อกลมเนี่ยลมเนี่ยจะไปแก้ไข นะ ในเลือดของเราเนี่ยซึ่งมันเป็นเลือดที่ มีของเสียปะปน ก็เหมือนเอา ออกซิเจนเข้าไปไปตีไปไล่ ไปไล่ ไอ้เลือดที่เสียเหมือนน้ำในร่างกายเรามันมีสารพิษปะปนเนี่ยนะสารตกค้างเนี่ยก็จะขับ ออกซิเจนก็จะเข้าไปทำปฏิกิริยาก็จะทำให้เกิด ธาตุน้ำที่มันเสียมันก็จะเปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนสถานะขึ้นมา เป็นน้ำที่ จากเป็นกรดนะจากเลือดเป็นกรดน้ำเป็นกรดในร่างกายมันก็จะเป็นด่างให้เกิดความสมดุลและเกิดความพอดี ทีนี้เราจะดูได้จากอาการของเราว่าเราป่วยเรื่องอะไรเป็นอะไรก็จะค่อยๆค่อยๆเป็นปกติค่อยๆหายขึ้นแต่เราก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะอาตมาทุกวันนี้ก็หายโดยไม่ได้กินยาเลยแต่มีหลักฐานการป่วยการอะไรอยู่โรงพยาบาลมีใบแพทย์นัดนะ แต่เมื่อมาเข้าคอร์สแล้วมาปฏิบัติธรรมะลมหายใจฟอกลมเนี่ย ของธรรมะเปิดโลกกรรมดานสถานปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนาอย่างนี้ก็เลย อยู่ได้ สบายนะสุขภาพก็ดีขึ้นน้ำหนักก็ลด นะ ไม่มีไม่มีไขมันในเส้นเลือดไม่มีความดันไม่มีเบาหวาน ที่เป็นโรคหัวใจตีบก็หมดไปอาการเหล่านี้ก็หายไป นะ ก็ตามที่ญาติโยมทั้งหลายก็เช่นเดียวกันที่มาหลากหลายแล้วก็มีโรคมีภัยมา ทั้งที่ป่วยยืนป่วย ยังไม่หนักหนาสาหัสแต่ว่าก็ยัง มาฝึกฟอกลมก็หายทำให้เขาสุขภาพดีบางคนเกิดมีดวงตาเห็นธรรมมีความเข้าใจ มีความเข้าใจในคำสอน ลดละเลิกอบายมุขทั้งหลายอยาก อยากมาอยู่วัด นะ ทางวัดของเราก็มี มีสถานที่เขาเรียกว่าชุมชนศีลห้าที่ได้ตั้งรองรับไว้ให้ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ประสงค์ที่จะ มาอยู่ในชุมชนศีลห้าของเราแบบในฐานะอุบาสกอุบาสิกาก็มาได้นะก็ขอเชิญชวนเลย มาได้เพราะว่าทางสถานปฏิบัติธรรมเราก็มีโครงการรองรับตรงนี้ ให้เขาอยู่กินแบบเรียบง่ายนะประกอบสัมมาอาชีพได้แบบเศรษฐกิจพอเพียงของเรา ได้มีการสร้างบ้าน พออยู่แล้วก็มาปฏิบัติธรรมช่วยเหลืองานสถานธรรมนี่อยู่นี่ก็ประมาณ เกือบสิบครอบครัวแล้วเกือบสิบครอบครัวแล้ว ที่มาอยู่ เขาเข้าใจสุขภาพก็ดีมาขับเคลื่อนลมปราณแล้วมาฟังธรรมหลวงพ่อแล้ว มีความเห็นถูก มีความลดละลดอัตตาตัวตน มามาดำรงชีวิตมีชีวิตใหม่ตรงนี้ ทำให้เขามีชีวิตใหม่แล้วเขาก็รักษาตัวแล้วทำหน้าที่อยู่ในวัดนี้ช่วยเหลืองานพุทธศาสนา ประกอบสัมมาอาชีพอยู่ที่นี่ ก็เริ่มเยอะแล้วที่มันจะมาดูงาน ในวันนี้ก็มากันเยอะประมาณยี่สิบ สามสิบ นะมาเข้าคอร์สมาฝึกฟอกลมรักษาสุขภาพรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจ เนี่ยเยอะเลยมาสามสิบสี่สิบเลยวันนี้ ส่วนเขาจะเอาไป นำไปใช้ไปปฏิบัติอยู่บ้านนะชีวิตเขาก็เปลี่ยนจากคนที่มีความเห็นผิดก็เห็นถูกก็สามารถเอาไปดำรงชีวิตดูแลครอบครัวสามีภรรยาลูกนะทำให้ครอบครัวอบอุ่นได้ นะก็เกิดจากธรรมะลมหายใจนี่แหละครับนะก็ขอเชิญชวนนะสาธุชนทั้งหลาย นะที่มีความเลื่อมใส ในพุทธศาสนามองเห็นว่าหลักอานาปานสติการขับเคลื่อนลมปราณ ของท่านพระเดชพระคุณพระอาจารย์สุวัฒน์สุวัฒโนเนี่ย นำไปใช้แล้ว แล้วก็ได้เห็นตัวอย่างแล้ว ก็อยากจะให้ มา ประพฤติปฏิบัติกันนะเพื่อจะได้ความรู้นี้นำไปเผยแผ่เป็นธรรมทานนะเป็นเกิดบุญเกิดกุศลสืบไปในการหน้านะก็ขอเจริญพร ส่วนท่านที่จะติดต่อสอบถามนะก็ให้ติดต่อมาที่ พระอาจารย์ ธรรมจักรธีรวังโส นะหมายเลขโทรศัพท์นะศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง นะศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง นะ ก็ พร้อมที่จะนะให้คำแนะนำแล้วก็ปรึกษาได้นะตลอดเวลา นะขอเจริญพร